สบายดีครับ เพื่อนเพื่อนแต่ละผม ช่องสถานี บี ที เอส สะพานตากสินกับวุฒิศาสตร์ทางเซนแนลครับ ก็ช่วงดึก น่าจะมันสี่ทุ่มสิบเจ็ดนาทีครับ ก็ มาพูดคุยกันเสนอไปที่ ไอช่องผมไอ ไอผมไทย รถไฟครับ ก็ แต่ไทย รถไฟฟ้า บี ที เอส ครับ ก็ แต่รถไฟพอปพไกลนิดหน่อย ครับ ก็ ที่ ช่องผมไอ ช่องไอสถานี บี ที เอส สะพานตากสินกับวุฒิศาสตร์ครับ ก็มีสองช่องครับ ก็ มีเพื่อน ทุกๆคนครับ ก็ ที่ช่อง รถไฟไทยครับ ก็ที่ ว่าที่พี่โชคดีครับ ที่ไอ รีวิวช่องบังหน้าครับ ก็ ที่ ที่เพื่อนโทรหาผมกันเนี่ยก็ แปลว่าที่ ดี ที่โชคเอพี่โชคดีครับ ก็ว่าที่ ที่ผมทำอะไรอยู่ครับ ก็ก็ที่ เดี๋ยวก่อนว่าที่ที่ผมไทย รถไฟฟ้า บี ที เอส ที่สะพาน ที่สถานีสะพานตากสินครับ ก็ แต่ไทยรถไฟฟ้า บี ที เอส มั่งไทยรถไฟพพปพเอ้ยพพพพมั่งครับ ก็ มีไทยไทยรถไฟที่สถานี กรุงเทพหัวลำโพง แล้วก็กลาง กรุงเทพอารีวัฒน์ด้วยครับ ก็ที่ ที่ว่าที่ถมไทยรถไฟครับ กดเอ กดช่องสถานี บี ที เอส สะพานตากสินกับวุฒิศาสตร์ เลยครับ ที่ว่า อันนี้ช่องที่สองครับ ช่องใหม่ครับ แต่ช่องเก่า ได้เป็นนานแล้ว ที่ อยู่ช่องผมช่องใหม่ก่อนครับ ก็มีช่องเอมีทั้งหมดสองช่องครับ ช่องผม ช่องเก่าสถานเอช่องสถานี บี ที เอส สะพานตากสินกับวุฒิศาสตร์ แล้วก็ ช่องที่สองช่องสถานี บี ที เอส สะพานตากสินกับวุฒิศาสตร์เหมือนกันครับ ก็ อยู่ช่องสองช่องผมเลยครับ มีผู้ติดตามด้วยครับเพิ่มหนึ่งครับ ที่ ที่ถมไทย รถจ่าย หัวรถจ่ายนั้นที่ ดอนเมืองครับ ที่มีที่นัทที่เจมส์ ที่ที่อะไรวะที่โกโก้เว้ยครับ ไอช่องไอรถเมล์ อะไรไม่รู้ไงแต่ที่เจมส์ช่องไอ ท่องเที่ยวและรถไฟ แล้วก็ที่นัด ไทยนัดดอนเมือง แนวครับแล้วก็ ที่โชคดีรีวิวช่อง บางเดินทางช่องบางหน้าครับก็ ที่ ก็ผมเว้ยครับ ที่ไทยตาน้ำกันครับ ที่ดอนเมืองขบวนในรถนำเที่ยวที่เก้าศูนย์หนึ่งครับ ก็ ที่ว่าไอ้มีเพื่อนในช่องไอ้รถไฟเว้ย มีรายติดตามผมเว้ยครับ ก็ มีที่เน่น ช่องไอ้ช่องอะไรไม่รู้เนี่ยแต่ที่เน่น ที่ไทยรถไฟนี่ครับ ก็ ที่ที่ปองที่ปองที่ ที่รถไฟเรื่อง ชื่อ ว่า ช่องอะไร จำอีจำได้เหมือนกันครับ ก็ ที่ว่าที่ ว่าไอ้ ว่าก็ มาคุยกับผมครับที่ ที่ ว่า ผมไทย ผมไทย รถไฟอ๋อผมมาไทยผมไทย รถไฟฟ้า บี ที เอส ที่สถานีปากซอยสิงห์ครับก็ ว่าที่ ที่ผมไทยรถไฟฟ้า บี ที เอส สะพานตากสินครับก็ มีทุกทุกคนครับก็ ช่อง ที่บอลใจบอลและก็รักรถไฟเว้ยครับ ก็ ที่ แล้วก็พี่แม็กคิติพงศ์ครับ ที่รู้จักที่สถานีกรุงเทพ หัวพงชัย รถ กระจายน้ำครับ แล้วก็ ที่ว่า ที่เสนอไปก่อนนะครับ ก็เคย ไอ เรื่องที่สองเนี่ยที่ผมเคยดูข่าวแล้ว ที่ ผมผมเคยดูข่าวแล้วครับ ที่ไอ้รถสิบล้อคุ้มคลั่ง ก็ น่าเสร็จยาเนี่ยครับ ก็ไอ้ถอยทับวินมอเตอร์ไซค์ให้ตายมีผู้เสียชีวิตครับเมื่อ สองสามก่อน ก็ ที่ ที่ปัดหน้า วินมอเตอร์ไซค์บาดเจ็บสาหัสก็เสียชีวิตที่โรงพยาบาลด้วยครับ ก็ เมื่อวาน ลุงแอดนี่เสียเสียรายที่สองครับเสียเมื่อเมื่อวานตอนเช้าครับก็ ไอ้สิบล้ออ่ะไอ้ เมายา มึงเอาไงฮะ ก็ ให้ตำรวจจับมึง เอาเข้าคุกเลยไอ้ ไอ้คนขับรถสิบล้อครับที่ ไอ้คุ้มข้างไอ้ ไอ้เหยียบไอ้ ถอยเหยียบวินมอเตอร์ไซค์ให้ตายเว้ยครับก็ ก็ ก็ตำรวจก็ชาวบ้านไล่ตามมีรถสิบล้อครับก็เอา ไอ้สิบล้อไอ้ไอ้ไอ้สิบล้อ เอามีดไล่ไอ้เอามีดไอ้ ฟันอีตำรวจไอ้ ขอฮะ ไอ้รถสิบล้อฟันตำรวจครับก็ ตำรวจตุด ขอตัวใน สาระก็ ตำรวจถูกตัวโตไอ้รถสิบล้อเลยครับ ก็ไอ้ไอ้สิบล้อไอ้ ผมไอ้ข้างครับ ก็ ก็ปัดหน้าไอ้วินมอเตอร์ไซค์โดนไอ้โดน โดนทับซ้ำก็ ผู้สารเป็นผู้หญิงบาดเอบาดเจ็บด้วยครับก็อยู่ที่โรงพยาบาลครับ ว่าไอ้ ที่ที่ไอ้ ที่ว่าไอ้สิบล้อไอ้ปัดหน้า แล้วครับก็ตำตำรวจไล่ ก็ชนไอ้ชาวบ้านไอ้ชาวบ้าน หลายเกือบหลายคันนะก็ ชน ลุงแอดไอ้ ลุงแอดด้วยครับก็แอดไอ้ ข้ามถนนม้าลายครับ ก็รถชนด้วยครับไอ้สาไอ้บาดเจ็บสาหัส ก็ เสียชีวิตที่สองเมื่อเมื่อวันตอนเช้านี้ครับ ก็ชีวิตที่ ชีวิตที่ วินมอเตอร์ไซค์รับจ้าง เสียไอ้ เสีย เสียมันก่อนสี่ สองสี่สามวันแล้วครับ ก็ เสียมาเองวันก่อน ไป เมื่อวันพุธครับก็ ลุงแอดเสียเมื่อเมื่อวันวันศุกร์ครับ ก็ เป็นไกล ที่สองครับ ก็ ไอไอรถสิบล้อนี่ไอ ที่คุ้มข้างไอ ชนไอชาวบ้านก็ชนคน ลุงแอดทำอะไรครับ ก็ ให้ตำรวจก็ชาวบ้าน ไล่ล่าไอ้รถสิบล้อเลยครับ ก็ชน ขึ้น จับผู้หา ก็ เสพยา เมาติดยาด้วยครับ ก็ ช่วยไม่ให้เหตุอีกซ้ำอีกครับ ก็ ตำรวจไอ้ตุ่มตัวไอ้ไอ้รถสิบล้อแล้วครับ ที่สักครั้งเลยครับ ก็ อีอีสิบล้อไอ้คุ้มข้างเอ่อไอ้มีดฟันตำรวจ ฟันไอ้ก็ ฟันหน้าไอ้ ไอ้ วินประชาชน เต็มแรงครับ ก็ ซ้ำอีเอก็เหยียบซ้ำก็สาหัส ที่เสีย ที่วินมอเตอร์ไซค์รับจ้างเสียชีวิตที่โรงพยาบาลครับ ก็ ชนลุง ลุงแอดอีทำไม่ไหลบาดเจ็บสาหัสไอเลือดไอสมอง แตกด้วยก็เสียชีวิตเมื่อวานครับ ก็ญาติญาติของลุงแอด ที่ปรารถนา นานๆเพียงกุศลครับ ก็ เดี๋ยววัน วันที่ ยี่สิบแปดผมเดินทาง กลับบ้านครับ ก็ ผมรับยาไอ้รับยาที่ สวรรค์สารักษ์ที่นครสวรรค์ครับ ก็ผมนั่งขบวน รถด่วนที่ ห้าหนึ่ง จากกรุงสถานีกลางกรุงเทพอะไรว่าตกลงพิษณุโลกครับ ก็ นั่งต่อขบวนสองศูนย์สอง จากพิษณุโลกตะลงบางนาแวะบ้านเพื่อนก่อนครับ ก็ นั่ง ขบวนหนึ่งสองก็ไปลงชุมแสงครับ ผมเดินทางกลับบ้านครับ ก็เดี๋ยววันที่ ยี่สิบแปดเดือนนี้ครับ ก็ผมเดินทาง กลับบ้านรับยา ที่สวรรค์สารักษ์ครับ ก็เดี๋ยวขอจบ แค่นี้ครับ กดช่องสถานี บี ที เอส สะพานตากสินกับบุตรศรีสะอาดนี้ลาก่อนสวัสดีครับ